หัวฟู สวัสดีค่ะ มา กินส้มบักม่วงจ้ามื้อนี้ ส้มบักม่วง แจ่วปลาแดก แซ่บ แซ่บ แซ่บมากเลยอเจ้า ตั้งหน้าตั้งตากินนะจ้ะ นั่นแหละ 7 ฟรังก์ค่ะ 7 สวิสฟรังก์นะคะ ฟรังก์หนึ่งอยู่ที่ 32 บาท กินให้คุ้ม ไปแล้วนะ ค่ะ